สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับต้อมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยน ตัวควบคุมกระจกไฟฟ้ารถยนต์นะครับ อันนี้จะเป็นของ City 2012 นะครับ นี่นะผมจะเปลี่ยนมีสองที่นะครับที่เปลี่ยนคือตัว ควบคุมมันครับ ตัว ชุด control มันตัวนี้ หนึ่งตัว แล้วก็ จะเป็นมอเตอร์ครับ มอเตอร์กระจกฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่อันนี้เรามาถอดชุดนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนก่อน นี่นะครับตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่า อันนี้ผมก็ถอดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่พร้อมกันนะครับ ที่แกะก็ไม่ยากนะครับ ก็มีสกรู ตัวนี้มีสี่ตัวนะครับ ตัวน้อย กับตัวที่ยึดฝาเนี้ยมีอยู่ประมาณ10ตัวหรือ11ตัวเนี่ยจำไม่ได้ไม่ได้นับครับ
ไม่เคย
อันนี้เราก็ถอด ครบแล้วนะครับ เราก็ดึงออก ปึ๊บ นี่ครับ เก่าจริงๆครับ โบราณ ดูสภาพครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ นี่เรา สั่งใน Lazada นะครับ เราสั่งมาเป็นทั้งคู่เลยนะครับ มันจะมีมอเตอร์กับชุดตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาสอง ราคา 1,100ครับ รวมค่าส่งนะครับ เราก็ทำการใส่นะครับ ก็จะได้สภาพนี้นะครับ ตัวใหม่ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบนะครับ เราก็จะประกอบเข้าที่เดิม ชึบ มันจะมีล็อกสลักยึด หัวท้าย แล้วก็เป็นสกรู เดี๋ยว หาไม่เจอ นี่นะครับ สลักนี้ แล้วก็ทางในนี้ อันนี้ก็จะเป็นสกรูยึดนะครับ 1 2 3ที่เขาขีดติ๊กสีเหลืองๆไว้นี่ครับ ไม่ถึง10หรอก นี่นะครับ เบนๆ ต่อไปก็เราก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ยัดตัวมือ แล้วก็ร้อยสายตรงนี้เข้า สายควบคุม นี่ครับสายตัวสวิตช์กระจก เสียบตามร่องนะครับ มันจะมีบอกอยู่ครับ เสียบไงก็ไม่ผิดแล้วครับ ถ้าไม่ตรงรูมก็ไม่เข้า
นี่เราบอก
นี่ครับ ทีนี้ก็ตรงแล้วนะครับ แล้วก็ทำการบีบข้างให้มันเข้าล็อก ก็มาขันสกรู มันจะอยู่ล่างสวิตช์ control แล้วก็ปิดตรงรอยสกรูนะครับ ตัวสุดท้าย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้างนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบสวิตช์ดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนมอเตอร์ฝั่งด้านซ้ายคนนั่ง
ไม่ถ่ายหน้าหรอกพูด
เดี๋ยวเราจะมาถอดเปลี่ยนตัวมอเตอร์กระจกนะครับ ฝั่งซ้าย ตัวนี้ใช้เวลาหน่อยนะครับ